สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 3.3 กันนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ ซึ่งข้อมูลแผนภูมิเรื่องที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรกรรม พ.ศ. 2558 ถึง 2560 ซึ่ง ในแผนภูมินะคะ มันจะกำหนดเป็นสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สี ออกส้มๆเหลืองๆมาให้เนาะ ซึ่งสีฟ้ามันจะเป็นการส่งออกในปี 58 สีชมพูก็จะเป็นการส่งออกปี 59 แล้วก็ สีส้มนะคะ ก็จะเป็นการส่งออกปี 60 นะคะ ของ ชนิดสินค้าต่างๆ ก็จะมีข้าว ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ไก่แปรรูป ผลไม้สด แล้วก็แห้งนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ซึ่งมูลค่านะคะ หน่วยเป็นล้านบาทนะจ๊ะ เป็นล้านบาทเนาะ อ่ะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2560 สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างต่อเนื่องด้วยนะ นักเรียนต้องไฮไลท์คำนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น keyword เนาะ อ่ะ คำว่าลดลงอย่างต่อเนื่องแสดงว่าปี 58 อะนะคะ มันจะต้องสูงถูกปะ ทีเนี้ยปี 59 มันก็จะต้องลดลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปี 60 มันก็จะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าสเกลหรือว่าแนวโน้มการลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ จากภาพมีผลิตภัณฑ์ของชนิดสินค้าไหนบ้างนะคะ ที่มีกราฟแบบที่คุณครูวาด นะคะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย อะไรคะเนี่ย คุ้นๆและคุ้นๆเนี่ยเห็นไหม ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเห็นไหมว่า ปี 58 เห็นไหมคะ กราฟสูงชะลูดเลย พอมาปี 59 มีการลดลงนะคะ แล้วก็ 60 ก็มีการลดลงนะคะ แสดงว่าเป็น ลักษณะเดียวกับกราฟที่คุณครูวาดนะคะ แสดงว่าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแน่เลยนะคะ กราฟอื่นมีไหม ถ้าไก่แปรรูปเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่ามันมีลักษณะการเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผลไม้สดและแห้งก็เหมือนกันนะคะ มีการเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะว่ากราฟมันสวนทางกันนะคะ ส่วนข้าว นะคะ ก็คือปี 59 มีตกลงนิดหน่อย แต่ทีนี้ปี 60 มันดีดขึ้นไปอีก แบบนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่าข้อแรกต้องตอบว่าอะไรแน่เลย ก็คืออะไรคะ ผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลัง สำปะหลัง นะคะ โอเค และสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะคะ อย่างต่อเนื่อง คือสินค้าใดคะ กราฟมันจะต้องสวนทางกัน มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันเนี้ย 58 ถูกไหม นี่ก็จะเป็น 59 อุ้ย โทษ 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 59 ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ 60 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะกราฟจะแบบสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีอะไรที่ เหมือนกับกราฟที่คุณครูวาดบ้าง ก็จะมีไก่แปรรูปถูกไหมคะ แล้วก็มีผลไม้สดแล้วก็แห้ง ส่วนข้าวไม่ใช่ เพราะอะไร ปี 59 ดอกจันเลย ปี 59 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ มันมีการแบบ ตกลงนิดหน่อยนะคะ ฉะนั้น ไม่ใช่ ข้อนี้ตอบ 2 อย่างคือ ไก่ แปรรูป และอะไรคะ ผลไม้สดและแห้ง โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ นักเรียนสามารถทำได้เองนะคะ อ่ะ ข้อที่2 พศ 2558 ถึง 2560 มีสินค้าใดคะที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุด 3 อันดับ 3 อันดับจริงๆ นักเรียนดูจากกราฟก็น่าจะพอรู้นะคะ 3 อันดับแรกก็คือกราฟที่มันสูงๆอ่ะ นะคะ เอาตั้งแต่ปี 58 บวกกับปี 59 บวกกับปี 60 แล้วได้ยอดเยอะๆนะคะ หนูไม่ต้องบวกให้เสียเวลาเลย เธอดูกราฟเถอะ นะคะ กราฟของผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้าประเภทไหนที่มันสูงสุดอะนะคะ อันแรกก็คือข้าว ถูกปะ อันที่2คือ ผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลัง นะคะ รู้สึกว่ามันสำปะหลังคุณครูเขียนห่างกันมากเลย <laughs> ขออนุญาตลบ และสุดท้ายคืออะไรไก่แปรรูป โอเค ต่อมาค่ะ ข้อที่3พ.ศ. 2558 ถึงพ.ศ. 2560 สินค้าที่มีการส่งออกมากที่สุดกับน้อยที่สุดเนี่ยมีมูลค่าต่างกันเท่าใด คำว่าต่างกันคือการเอามาลบกัน สูงสุดก็คือข้าวถูกไหมคะ ต่ำสุดก็คืออะไร ผลไม้สดและแห้ง เท่าที่ดูจากกราฟเนาะ อ่ะ ทีนี้มันถามว่ามีมูลค่าต่างกันเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องเอาข้าวเนี่ยนะคะ มูลค่าการส่งออก3ปีเนี่ยบวกกันนะคะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ คิดค่ะ คิด 156000 บวกกับอะไรเนี่ย 155000 174000 อ่ะ บวกกันค่ะ 0 0 0 6 บวก 4 เป็น 10 บวกอีก 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ 15 16 17 ทดอีก 1 เป็น 18 นะคะ ก็ใส่ 8 ทด 1 1 2 3 ทดอีก 1 ก็เป็น 4 นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย ของข้าวนี้บวกกัน 3 ปีแล้ว มูลค่าการส่งออกอยู่ที่เท่าไหร่ 485,000 ล้านบาท คุณครูอยากได้เป็นตังค์คุณครูจังเลยนะคะ ดูเยอะมากเลย อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูผลไม้สดและแห้งบ้างนะคะ บวกกันซิได้เท่าไหร่ 4 5 0 0 0 5 4 0 0 0 7 7 0 0 0 อ่ะ บวกกันนะคะ 0 0 0 เท่าไหร่เนี่ย 5 บวก 7 เป็น 12 12 บวกอีก 4 เป็นเท่าไหร่คะ 16 ใส่ 6 ทด 1 4 ทดอีก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 บวกอีก 7 ก็เป็น 17 นะคะ อันนี้ได้ 1 7 6 0 0 0 ขออนุญาตลบนิดนึง เขาให้ลบกันใช่ไหม 485000 ลบกับ 176000 อ่ะ 0 ลบกันก็ได้ 0 5 ลบ 6 ไปได้ค่ะ ยืม 8 มา 8 ก็เหลือ 7 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 15 6 เอาออก ไม่ใช่ 6 เอาออก 15 เอาออก 6 เหลือเท่าไหร่คะ 9 ถูกปะ 7 ลบ 7 เหลือ 0 4 ลบ 1 ก็เหลือ 3 นะคะ คำตอบข้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ 30900 นะคะ 30,900 ล้านบาทเลยนะคะ ที่ต่างกันนะคะ เพราะหน่วยมันเป็นล้านนะคะ นี่ไงเขาระบุไว้แล้วว่ามันคือหน่วยเป็นล้าน อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่าสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกทั้ง 3 ปีน้อยกว่า 2 อะไรเนี่ย 200,000 ล้านบาท อันแรกอะที่เห็นคืออะไรรู้ไหม นี่ค่ะ อุ้ยโทษ โทษ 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 เมื่อกี้เป็นเลขอะไรนะ 17 ใช่ไหม คือต้องมีไอ้นี่แน่ๆนะคะ ผลไม้สดและแห้งแน่ๆ ถูกปะ แต่ทีนี้ มันสำปะหลังเรายังไม่ได้คิด แล้วก็ไก่แปรรูปเลยยังไม่ได้คิด เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดค่ะ 1 1 7 0 0 0 1 0 3 0 0 0 9 5 0 0 0 บวกกันค่ะ 0 0 0 กลัวตั้งเลข ตั้งหลักไม่ตรงกัน มันก็จะยากนิดนึงเนี่ย 7 บวก 3 เป็น 10 ถูกปะ บวกอีก 5 ก็จะเป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 9 10 11 ใส่ 1 ทด 1 1 2 3 ได้เป็น 31500 ต่อมา 6 6 0 0 0 มันไม่ได้ยากหรอก แต่เลขมันเยอะนะคะ นักเรียนก็ระวังตัวเลขนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำ 62 เป็น 13 ทด 1 21 โอเค ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่น้อยที่สุดนะคะ ที่มีมูลค่าน้อยกว่า200,000 ล้านบาทก็คืออะไรคะ ผลไม้ สดและ แห้ง โอเค yeah นะคะ ทีนี้ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าจงเรียงลำดับนะคะ ชนิดของสินค้าเกษตรกรรม ที่มีมูลค่าการส่งออกรวมทั้ง 3 ปีจากมากไปน้อย เธอจ๋าไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เลขนะคะ คุณครูคิดให้เธอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ อยู่ข้างบนเนี่ย นักเรียนจับเรียงได้เลยนะคะ มากที่สุดอันดับแรกก็คือข้าว อันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับสองคือ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง มันสำปะหลัง อันที่3คืออะไรคะ ไก่แปรรูป และอันที่4ก็คือ ผลไม้ สด และ แห้งจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ไปต่อนะคะ ข้อที่2ต่อเลย โอเค เหลืออีก1ข้อนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ ข้อที่2นี้นะคะ เป็นเรื่องของปริมาณการรับจ่ายโลหิตเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม 2560 นะคะ สีฟ้า ก็คือการรับ โลหิต ส่วนสีชมพูเป็นการจ่ายโลหิตนะคะ ข้อที่1ค่ะ อ๋อ นี่แกน y มันจะพูดเกี่ยวกับปริมาณถุง นะคะ ส่วนแกน x จะเป็นในเรื่องของเดือนนะคะ ข้อที่1เขาถามว่าเดือนที่มีการรับ โลหิตมากที่สุดคือเดือนอะไร รับสีฟ้าใช่ไหม มากที่สุดคืออะไรคะ เดือนตุลาคมค่ะ เขียนไปเลย ตุลาคม แล้วก็เดือนที่รับโลหิตน้อยที่สุดคือเดือนอะไร ดูสีฟ้านะคะ สิงหากันยา สิงหากันยาน้อยสุด กันยาเมื่อเทียบกับธันวาแล้วธันวาน้อยสุดนะคะ ฉะนั้น ตอบธันวาคม ถ้านักเรียนไม่ดูตัวเลข อันนี้คือคุณครูดูตัวเลขเปรียบเทียบกัน เนี่ย 64 62 62 ต้องน้อยกว่า 62 มาเทียบกับ 60 60 ก็น้อยกว่า ถูกปะ หรือนักเรียนดูตัว ระดับความสูงของตัว แผนภูมิได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2 เดือนพฤศจิกายน มีปริมาณโลหิตคงเหลือเท่าไหร่ พฤศจิกา ก็คือเดือนนี้ถูกไหม เขาถามว่าปริมาณโลหิตคงเหลือเว้ย นะคะ คือเราต้องเอาปริมาณรับ ตั้งแล้วก็ลบปริมาณจ่ายนะคะ เอามาลบกันค่ะ เอาสีฟ้า ลบกับสีชมพู 6 7 8 อ่ะ คุณครูก็เขียนชิดไป เดี๋ยวไม่เห็นทดเลขอีก 6 7 8 5 7 6 3 4 7 7 นะคะ ลบกัน 7 ลบ 7 เหลือ 0 5 ลบ 7 ไม่ได้ ยืม 8 มา 8 ก็เหลือ 7 ตัวนี้ก็จะเป็น 15 15 เอาออก 7 ก็จะเหลือ 8 7 เอาออก 4 เหลือ 3 7 เอาออก 3 เหลือ 4 นะคะ 6 ลบ 6 ก็เหลือ 0 นะคะ คำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 4 3 8 0 ใช่ปะ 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 ใช่ปะเอ่ย ใช่ปะเอ่ย 6 7 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอเลขเป็นเยอะครูขอทวนอีกรอบหนึ่ง 6 7 8 5 7 6 7 8 5 7 6 3 4 7 7 ใช่ไหม 7 ลบ 7 เหลือ 0 7 ลบ 5 ไม่ได้ ก็ยืม 8 ก็เหลือ 7 ก็จะเป็น 15 7 ก็เหลือ 8 ถูกต้อง 7 เอาออก 4 ก็เหลือ 3 โอเค ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีการ อะไรเนี่ย ที่มีปริมาณการจ่ายโลหิตจากน้อยไปมาก จ่ายโลหิตถูกไหม สีชมพูค่ะ น้อยไปมาก สีชมพูน้อยสุด เอามาอันแรกเลยค่ะ อันแรกคือน้อยสุด ก็ต้องเป็นสิงหาคมใช่ไหม ต่อมาค่ะ ชมพูขึ้นมาอีกหน่อยคือกันยาใช่ไหม กันยายน อันที่3คืออะไรคะ กันยามัน57ถูกปะ ธันวา59โอเค ธันวาอันที่3ส่วนอันที่4พฤศจิกา และอันที่5คืออะไรคะ ตุลาคม โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับข้อ3 ต่อมาข้อ4ค่ะ เขาบอกว่าเรียงนะคะ ลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือ คงเหลือ คงเหลือแปลว่าลบจ้ะ จากมากไปน้อย เราต้องลบกันนะคะนักเรียน เราต้องลบกันนะคะ อ่ะ รับค่ะ สีฟ้าลบสีชมพูค่ะ 6 4 4 2 0 ครูก็เริ่มตาลายแล้วนะคะ 5 6 8 3 1 อ่ะ เหลือ1 นี่เป็น10 เหลือ9ค่ะ 1ลบ3ไม่ได้ยืมมา นี่ก็จะ13มันก็เป็น11 นี่ก็จะเป็น8 3 เอาออก8ไม่ได้จ้ะ ยืมมานี่เหลือ3มันก็เป็น13 13ออก8เหลือ5 3ลบ6ไม่ได้ยืมมานี่ก็เหลือ5นี่ก็เป็น13นะคะ13ออก6เหลือ7โอเคนะคะ ได้ละปึ๊บ อันนี้ได้แค่เดือนแรกนะคะ ได้แค่เดือนแรก ขออนุญาตลบ ต่อไปเดือนที่2ค่ะ เดือนกันยา 6 2 2 0 4 ลบ 5 7 5 7 6 เหลือ1 นี่เป็น9 นี่เป็น10 14 6 เอาไอ้14 เอา6เหลือเท่าไหร่เอ่ย 8 ใช่ปะ 7 6 2 0 4 5 7 5 7 6 4 เอาออก6 เป็น14 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ก็เหลือ8 โอเค 9 ออก7 ได้แล้วนี่ว่า เหลือ2 อันนี้ไม่ได้ ยืมนี่มา นี่เหลือ1 นี่ก็เป็น11 11 ออก5 เหลือ6 1 ไม่ได้ ยืมนี่มา 7 เหลือ4 4 6 2 8 นะคะ อันนี้เราได้แล้ว ลบเพื่อระคายความเกะกะค่ะ 8 3 0 1 2 6 9 0 8 2 8 9 10 11เหลือ3 9 2ลบ9ไม่ได้ยืมมาเหลือ7นี่เป็น12 9 10 11 12เหลือ3ค่ะ7 1โอเคลบเดือนสุดท้าย6โอ้ย6 0 0 3 4 5 9 0 4 6ลบกันค่ะไม่ได้นี้2นี้ก็เป็น14 14เอาออก6เป็น8 2เอาออก4ไม่ได้นี่ก็ยืมมาเลยค่ะ12เอาออก4ค่ะเหลือ8 9 0เหลือ9 8 8โอเคโอเคจากมากไปน้อยใช่ไหมมากสุดนี่ตุลาค่ะตุลาคมมากสุดรองลงมาเดือนที่2สิงหาเดือนที่3ค่ะกันยาเดือนที่4พฤศจิกาและเดือนที่5คือธันวาคมจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยต่อมาข้อที่5ค่ะเขาบอกว่าปริมาณโลหิตคงเหลือน้อยกว่า 4,500 ถุง 4,500 ถุง 4,500 ก็จะมีพฤศจิกาถูกไหมเนี่ยมัน 4,300 กับ 988 แสดงว่ามี2เดือนค่ะก็คือเดือนพฤศจิกายนเขียนผิดอีกพฤศจิกายนนะคะและก็เดือนอะไรคะธันวาคมตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วก็ถึงธันวาคมเลยเนี่ยนะคะมีปริมาณรับโลหิตทั้งหมดกี่ถุงรับเด้อรับเราก็ต้องเอาสีฟ้าบวกกันทั้งหมดเลยเหมือนเธอหลอกให้ฉันบวกบวกลบลบอยู่นะ <laughs> 6 2 2 0 4ถ้าคุณครูเขียนเลขผิดนะคะ นักเรียนสามารถบอกครูได้นะคะ บวกกันค่ะ 2 4 5 6 4 5 6 6 6 เป็น 12 โอเค บวกอีกเท่าไหร่คะเนี่ย 8 3 0 1 2 4 5 6 เป็น 3 เป็น 6 เป็น 9 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 เป็น 2 โอเค บวกพฤศจิกาบ้าง 6 7 8 5 7 8 5 7 13 13 ทด 1 8 9 10 เท่าไหร่เนี่ย 8 9 10 11 12 13 14 ใส่ 4 ทด 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 เป็น 7 แล้วก็บวกอีก 6 0 0 3 4 7 9 10 11 12 เป็น 5 เป็น 7 เป็น 13 13 ทด 1 3 3 7 5 2 7 3 3 7 5 2 7 เลขค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ดูซิว่าคุณครูเขียนเลขผิดเปล่า เพราะคุณครูก็กลัวว่าเราจะเขียนเลขผิดเหมือนกัน 6 4 4 2 0 6 4 4 2 0 6 2 2 0 4 บวกกันแล้วมันจะได้ 1 2 6 6 2 4 โอเค แล้วก็บวกอีก 8 3 0 1 2 ก็จะได้ 2 0 9 6 3 6 โอเค บวกอีก 6 7 8 5 7 ก็จะได้เป็น 2 7 7 4 9 3 โอเค แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่คะ 60034 มันก็จะได้เป็น 337527 โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คำตอบน่าจะถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าคุณครูทบทวนให้อีกรอบหนึ่งจริงๆ อย่างที่บอกเลยก็คือมันไม่ได้ยากนะคะ แต่เลขมันเยอะ เวลานักเรียนบวกนักเรียนลบอะนะคะ นักเรียนพยายามตั้งหลักให้มันตรงๆกันเนาะ เวลาลบเราจะได้ไม่สับสนเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 3.3 นะคะ คุณครูก็ขอ